สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องโก๊ะกำลังเล่นอยู่ที่บ่อทรายนะ น้องโก๊ะกำลังขุด ขุดดินทำให้ เอ้ย น้องโก๊ะกำลังทำทางให้รถดัมโมเดลอยู่นะ นี่ อุ้ยเสียงเครื่องบิน อืม ถอยไปหน่อย ตีดตีด ตีดตีด ตีด ตีดตีดถอย นี่ถนนของน้องโก๊ะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ นี่รถดำของน้องโก๊ะก็มาแล้วไปกันเลยอู้ถนนจำลองอู้ดูอู้ชู ชู วัวเติมน้ำมันหน่อย จุ๊บ เติมน้ำมันดู โอเคยี่สิบบาทจ้าโอเคจ้า ติด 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 นี่รถอ้าวรถน้องก็จะแบกดินแล้วแต่ดินร่วงโอ้โห ต้องเทิบขึ้นไปหน่อย โอเค ดินร่วงเฉยเลย โอ้ ไม่กี่คำก็จะเต็มแล้ว เฮ้ยเต็มแล้ว แปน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  ขึ้นสะพานแล้ว ตีดตีด ไปต่อ ตีด ตีดตีด อุ้ย เสียงไอโชว์
อ้าวพี่แอมมาแล้วครับน้องโก๊ะ
ว้าว
นี่และรถดัมของพี่แอมก็มาเหมือนกัน
อู
นี้่มาดูกันสักหน่อยไหมครับน้องโก๊ะ
โอเคครับพี่แอม
วางไว้ตรงสะพานเลยนะครับ นี่เพื่อนๆก็จะเป็นรถดัมหัวเดก้าสีฟ้านะคะเพื่อนๆนี่แต่งจัดหนักจัดเต็มเหมือนของน้องโก๊ะเลยนะคะ นี่มาดูรอบๆกันสักหน่อย นี่เพื่อนๆด้านข้างนะคะ ด้านท้ายนี่ ก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนี่ นี่เพื่อนๆก็จะเหมือนของน้องโก๊ะเลยนะคะ แต่ว่าคนละหัวนะคะเพื่อนๆมาจากอู่เดียวกันด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีไฟด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เป็นไฟสีขาวกับสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะน้องโก๊ะ
เดี๋ยวครับพี่แอม
อ่ามีหลายสเต็ปเลยนะคะ
มาจ้าซะเหลือเกิน
นี่
นี่
อ่า ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันดีกว่า วุ้น วุ้นอี เติมน้ำมัน วุ้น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  เอ๋ โอเค อุ้ย ไปไปให้น้องโก๊ะตักดินให้ดีกว่า อืมตีดตีดตีดตักดินให้หน่อยครับ
โอเคครับอากิตันครับ
เอาสองตันครับ
โอ้ยมา
สองคิวหรือเปล่านะโก๊ะ
<laughs> สองคิวครับ
อ่า
อืม
ไปรถดำพีเอ็มเปื้อนแล้วเพื่อนๆ
มันไม่เป็นไรหรอกพี่เอ็มเพราะว่ารถดำมันก็คือรถดำก็คือมันต้องเปื้อนดินอยู่ดี
อ่าเอาเต็มแล้วเหรอ
มาพี่แอม เต็มแล้ว
ไปไปเทกันดีกว่า
อืม ตีดตีดตีด
นี่ตักของน้องโก้ด้วย ของน้องโก้เป็นสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับพี่แอมน้ำเงินเข้มจะเป็นนาร็อกกี้
นาล็อกกี้
โอเคครับ อื
ไฟ
ม
ไปไปเทดินกัน อืม อืด ตีดตีด
ตีดตีดตีด เนี่ยหน้าเด็กอะ
เท่ไหมคะน้องโก๊ะ
นี่ก็พี่แอม นี่ ไม่ใช่
โอเค
โอเค
เดี๋ยวน้องโก๊ะวิ่งให้พี่แอมด้วยนะ
โอเคค่ะติดติด ก็มีทางลัดอยู่นี่นะ
โอเค
ติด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  ตุ้ม ตุ้ม ติดติด
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวไปเล่นรถดัมต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย